กินอันนี้ ข้าวขึ้นไปเก็บละ เนี่ยผัด ผัดคะน้าหมูกรอบ มากินกับข้าวจะอร่อยมาก หมอบอกให้แม่ไปไหนนะไปเที่ยวโกดังเหรอ โกดังที่ไหน อากาศร้อนไม่อยากไปไหน เอาไปแล้วมันทรมาน อยู่บ้านดีที่สุด ไม่ไป เกลียดมันมาก เกลียดมันมาก ไปทำไมไปทำให้มันรวยอ่ะ ของมันไม่อร่อยเคยกินแล้ว ตอนมันอยู่ดินแดง ฉันให้ลูกจ้างไปซื้อ ไก่ทอดอันละสิบบาทไม่อร่อยเลย สั่งพริกผักมากิน ร้านขวัญข้าวซอยรางน้ำ เนี่ยร้อยหนึ่งได้ตั้งเยอะ เช้าเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย เขียวหวานลูกชิ้นปลากาย ยอดมะพร้าวอ่อนได้จึงเยอะ ไปทำไมอ่ะ แล้วเจ้าที่เรากินแต่ละเจ้าอ่ะอร่อยที่สุดในโลก อย่างร้านลุงพลอย่างเงี้ยครัวดอกไม้ป่าอย่างเงี้ย เป็นเจ้าหัวปลาหม้อไฟอย่างเงี้ย รับทีมชาติอย่างเงี้ย เขาบอกขอความคิดเห็นเรื่องน้องไนท์เขาเป็นเด็กฉลาดอัจฉริยะ พ่อแม่เขาเก่งหาเงินเก่ง จัดงานอีเวนต์แล้วมีคนไปเยอะแยะ ทำจนรวยอ่ะ จะมีเงินเป็นร้อยล้านอ่ะ แต่คนอื่นมันไม่รวย ไม่เก่ง นะ ดูล้นฟ้าและปาดขวดมันโง่ๆ หลานสาวฉันน่ะ ปาดขวดยังโง่ๆเลย อันนี้เด็กมันฉลาด แค่แปดขวบฉลาดมาก <coughs> เด็กมันแค่แปดขวบเองแต่มันฉลาด มันหาเงินได้ตั้งแต่เด็ก เรายังไม่มีปัญญาจะตายอยู่แล้วยังหาเงินไม่ได้อย่างเขาเลย เขาหาที่ได้เป็นร้อยล้าน เราแก่จะตายยังไม่มีปัญญาหาอย่างเขาเลย แถวกล้วย พี่แขกร้านขวัญข้าวว่าแตะมาให้แม่ อันนี้จะเป็น น้ำมะนาว ผสมน้ำผึ้ง แต่กล้องลดความ ถลกปอกเปิกหมดเลย น่าสงสาร เนี่ยให้ดูเนี่ย มันทำงานเมื่อวานเนี่ยที่ว่าหลังคาแม่ถล่ม แล้วมันก็ไปยกของเนี่ยดูเดี๋ยวดูดูมือมันดิ ทำงานจนเป็นแบบนี้เลยอ่ะ แต่กล้องมันสู้ชีวิต มันไม่ได้เป็นพูดแบบดัดจริต เนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ยดูสิเนี่ย รถคว่ำ ถลอกปอกเปิกทั้งตัว มาโนยชัยบอกมีเชื่อเรื่องเชื่อมจิตด้วยหรือครับถึงนับถือน้องกูไม่ได้นับถือน้องไนท์กูไม่รู้จักมัน กูแค่แบบว่ามันเป็นเด็กฉลาด มึงก็ลองคิดดูสิว่า เด็กทั่วไปแปดขวบอะ หาเงินได้อย่างมันหรือเปล่า ส่วนไอ้ที่คนเนี่ย ไปเชื่อมันไปกราบไปไหว้อะมันก็เรื่องของไอ้พวกนั้นเพราะพวกนั้นเป็นผู้ใหญ่ ใช่ไหม แต่น้องไนท์มันแค่แปดขวบอะ พ่อแม่มันหาเงินเก่งพ่อแม่มันรวยอะ ทำอสังหาริมทรัพย์ขาย มึงคิดดูกันแล้วกันเด็กแปดขวบทั่วไปโง่ๆอันนี้เด็กแปดขวบมันฉลาดขนาดนี้ เข้าใจหรือเปล่า กูไม่ได้บอกว่ากูไปนับถือมันกูไม่รู้จักมันกูไม่เคยไปนับถือมันไม่เคยไปกราบไหว้ มีคนมาคอมเมนต์ถามกูกูตอบไอ้ควายพ่อมึงตาย ตอบอย่างนี้จะบอกว่าอุ้ยไปเชื่อมจิตอะไรกูไม่ได้บอกว่าเชื่อมจิตดีฟังให้มันดีๆ กูแค่บอกว่าเด็กคนนี้มันฉลาดอัจฉริยะ แปดขวบมันหาเงินได้เป็นร้อยล้านเลยพ่อแม่มันจัดงานออแกไนซ์อย่างเงี้ย คนก็ศรัทธาคนก็เชื่อก็ไปให้ให้เงินมัน กูไม่ได้บอกว่าเออเชื่อมจิตดีกูนับถือศรัทธาไอ้ควายพ่อมึงตาย ฟังให้มันดีๆไอ้สัตว์ ฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียด คนเข้ามาคอมเมนต์ถามกูกูก็ตอบ กูไม่รู้จักมันกูไม่เคยไปพบมันไปเจอมันกูก็เล่าข่าวเข้าใจยัง เขาบอกว่าคืบหน้า นักกล้ามจีน ไปหลอกนัก ชาวจีนให้เทรนให้แล้วที่ตุยออกตีตัวออกห่างและไอ้หนุ่มนี้ไม่พอใจเลยตามไปทำร้ายผู้หญิง บอกว่าไอ้นักกล้ามชาวจีนคนเนี้ยเขาฟิตเนสมาไม่คุยกับผู้ชายเลย ตั้งใจมาม่อสาวอย่างเดียวแล้วไล่จีบสาวไปทั่ว วันที่เกิดเหตุผู้หญิงจีนคนนี้เข้ามาใช้บริการฟิตเนส และหมอนี่พยายามเข้าไปชวนคุยไปจีบแต่ผู้หญิงไม่เล่นด้วยเพราะเขาหญิงมาเพื่อออกกำลังกาย มันไม่พอใจก็เลยไปทำร้ายเขาเลยโอ้ไอสัตว์ บอกและเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุการณ์แรก มีผู้หญิงที่ถูกไอ้หนุ่มคนนี้พยายามจีบแบบนี้หลายคนแล้ว ล่าสุดฟิตเนสแบนไม่ให้นักกล้ามจีนคนนี้เขาใช้บริการแล้ว อืม คนที่ตามบอกคนสตาร์น้องไนท์เขาฉลาดไหมแม่ช่างหัวมันเงินของมันเอง ไม่ได้เงินเรา มันจะไปกราบไปไหว้ไปให้เงินเขาก็เป็นเรื่องของมันมันเสือกของมันเอง ไม่ได้เกี่ยวกับเรา สมพงษ์บอกสงสารพิธา <coughs> เดือนหน้าศาลตัดสิน <coughs> เดือนหน้าศาลตัดสินก็จะรู้แล้วว่า จะโดนยุบพรรคหรือเปล่า แต่เขาบอกยุบแน่นอน นี่ สุรเชษฐ์หักพาน บอกผมออกจากราชการแล้วผมมีเวลาในการเตรียมตัวสู้คดีเยอะ หลังจากนี้เตรียมตั้งรับให้ทันกันแล้วกัน หลวงพี่น้ำฝนบอกลดความปลอดภัย ดีไร้เจ็บ เชื่อเป็นเพราะความดีคุ้มครองให้แคล้วคลาด รถเบนซ์ รถเบนซ์นี่มันปลอดภัยที่สุดในโลกเลยจริงๆเนี่ยมันเป็นรถเบนซ์ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยเละตุ้มเป๊ะ นี่มันรถเบนซ์ไงคันตั้งหลายล้าน ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนาะรถพังยับเยินเละตุ้มเป๊ะ โอ้ ปาวรีกินข้าวกำลังแซ่บเจอเบ็ดตกปลาจังๆ เกี่ยวอยู่กับเนื้อหมูอยู่ในแกงพะแนงโอ้ยน่ากลัวมากเลย ถ้าคนกินเร็วๆนะ ไปติดอยู่ที่หลอดลมเสียชีวิตเลยนะเนี่ย จตุพรบอกคุณแม่เคยไปเที่ยว ที่ช่างจุ้ยไหมไม่ ไปสองครั้งอ่ะครั้งแรกไปกินข้าวร้านพี่บวยเชษฐวุฒิผัดสามเหม็นอร่อยมาก แล้วก็ครั้งที่สองไปอีกแต่ว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่ร้านเหล้าเป็นผับเผือบอาหารอาหารอะไรก็ดูแล้วไม่อร่อยและแพง มีไอ้เครื่องบินก็เก่าๆ ก็เลยไม่เหยียบไปอีกเลยมันเล็กนิดเดียวเอง สถานที่เที่ยวมันเล็กนิดเดียว พ่อช็อกลูกชายกลายเป็นศพ ลอยในคลองชลประทานทรัพย์สินในตัวหาย เชื่ออาจเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ <laughs> ก็บอกว่าเอกสารหลุด แฉบิ๊กป้อมครอบงำปปช เมที่ตาลีบอกแม่จะซื้อเบนซ์เมื่อไหร่ ก็วันนั้นน่ะ ที่ท่านเล่าให้ฟังว่าไอ้เซลล์นั้นมันหลอกที่งานมอเตอร์โชว์ คราวนี้ฉันก็เลยไปหาไลน์ใน ในของไอ้นั่นน่ะ ของไอ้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 บริษัทมันเลย บี เค เค เบนซ์ บี เค เค อยู่ตรงบางนายังไม่ได้ไปดูนะเพราะว่าเรายังไม่ว่างมันสงกรานต์เขาปิดเนี่ย ก็เลยว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ช่วง ช่วงหลังสงกรานต์ค่อยไปแล้วก็เนี่ย ตากล้องก็ต้องมาเจอซ่อมเนี่ย ก็เลยไม่ได้ไป แล้วก็แม่ป่วย แม่ป่วย แล้วก็ ต่อมันสี่ล้านห้ามันไม่ยอมขาย มันจะขายห้าล้านสาม S S ห้าแปดศูนย์ E จดทะเบียนปีสองพันยี่สิบสองวิ่งไปประมาณหมื่นโล คันนี้ชอบเลยแต่ว่าอยากได้สีขาวมันมีสีดำสีดำก็ได้ มันดูขลังดี สีดำอ่ะ ก็ใช้ได้ อย่าให้ดูให้ดู อย่าให้ดูค่ะคุณผู้ชมเนี่ยกำลัง จะเอาให้ดูอยู่เนี่ย ต่อมันสี่ล้านห้ามันไม่ยอมขาย มันจะเอาห้าล้านสาม รถเบนซ์ดีที่สุดแม่งปลอดภัย ไปคว่ำไปชนอะไรเราก็ไม่ตาย บาดเจ็บก็น้อยที่สุดไง ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นน่ะตายห่าหมด ดูแต่หลวงพี่น้ำฝนนะไม่เป็นไรเลย เห็นแล้วป่ะหลวงพี่น้ำฝนนะ ไม่เป็นไรเลย อ่ะให้ดูจ้ะ นี่คุณผู้ชมนี่ ห้าแปดศูนย์ อี เห็นสวยไหม ปิดจดมือสองนะไม่ให้รถใหม่นะ จดทะเบียนปีสองพันยี่สิบสอง รถวิ่งหนึ่งหมื่นสองพันกิโลเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย S ห้าร้อยแปดสิบ E เห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย สีดำ นี่เบาะข้างในสีดำแม่ชอบด้วยแม่ไม่ชอบเบาะสีสีสว่างมันเก่าง่ายเพราะเราต้องใช้ทีเป็นสิบปี เนี่ยเบาะสีดำแม่ชอบ ข้างในอ่ะเบาะสีแบบมืดๆอ่ะแม่ชอบ สีสว่างสว่างไม่ชอบ สวยไหม น่ะ ต่อมันน่ะสี่ล้านห้ามันไม่ขายมันจะขายห้าล้านสาม มันบอกมาห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นลดแค่แสนเก้า เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย เอส ห้าร้อยแปดสิบ อี อันนี้มือสองนะไม่ใช่รถใหม่นะปีสองพันยี่สิบสอง รถปีสองพันยี่สิบสองแล้วก็จดสองพันยี่สิบสองวิ่งไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโล เนี่ยดูเด็ มันบอกว่าได้แค่ห้าล้านสาม อันนี้ชอบมากเลย เพราะว่าใหม่ๆมันเจ็ดล้านไง เจ็ดล้านกว่า ถูกไปสองล้าน ถูกไปสองล้าน มันลดใช้สองปี มันนี่มาสองพันยี่สิบสี่แล้วไง ลดใช้มาสองปีแล้ว ภูมิธรรมยันยันไร้คุยปรับครม.นายกเรียกแกนนำพรรคร่วมกินทำไมยังไม่ซื้อตอนนี้เพราะอะไรหรือเปล่ากลัวสงครามโลก เพราะว่าถ้ามันเกิดสงครามโลกขึ้นมา เราก็ไม่ได้ใช้ละ น้ำมันก็จะขึ้นราคาแพงมากเลย ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเวลาเขายิงอะไรกันเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยละ กรุงเทพไปอยู่ไม่ได้หรอกต้องหนีไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะว่าถ้ามันมาถล่มมันก็มาถล่มเมืองหลวงเรานี่แหละ กรุงเทพเนี่ย สาวจีนกับผาแต้มโผกอดเจ้าหน้าที่ช่วยรอดตายหลังถูกสามีลวงฆ่าผลักตกผาศาลไทยสั่งจำคุกผัว สามีสามสิบสามปีเลยนะ เขาบอกทำไมมันต้องถล่มเราด้วยอ่ะ พอมันมีสงครามโลกปุ๊บอ่ะ มันก็ต้องมีฝักฝ่ายใช่ไหม ว่าเราอ่ะตามสนธิสัญญาเราอ่ะต้องอยู่ฝ่ายไหน อ่าสมมุติว่าถ้าเราเราเราไม่เลือกฝักฝ่ายฝ่ายใดแต่ว่ามันบังคับเราอ่ะ สมมติอยู่ฝ่ายอเมริกา พวกรัสเซียจีนตะวันออกกลางเขาก็ต้องมารุมเรา แต่ถ้าเราอยู่ฝ่ายจีนกับรัสเซีย อเมริกาอังกฤษนาโต้อะ ยุโรปเขาก็ต้องมารุมเรา แล้วแล้ว ขนาดตอนนี้ที่แม่สอดอ่ะ แม่สอดอ่ะ เห็นแล้วป่ะแม่สอดอ่ะ จังหวัดตาก อ่ะชายแดนอ่ะฝั่งประเทศเมียนมา เขารบกันอ่ะ <laughs> ระเบิดมันกับลูกกระสุนปืนมันอ่ะ ยังยังหลง แบบเขาเรียกอะไรลูกหลงอ่ะ โดนลูกหลงอ่ะมายังฝั่งบ้านคนไทยเลย รู้หรือเปล่า ขนาดประเทศเขาไม่เกี่ยวกับเราอ่ะแต่เราก็ได้รับผลกระทบอ่ะ ทหารเขามาขอด้านมนุษยธรรมอ่ะโรงพยาบาลแม่สอดอ่ะ ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเลย อนุทินเผยภูมิใจไทยพร้อมหนุนดิจิทัลวอลเล็ต ชี้เป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ พรรคร่วมต้องช่วยกันสนับสนุน จีนออกเมนูใหม่ ผัดทุเรียนคลุกเคล้าสตรอเบอรี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาท รสหวานอาหารหวานบ้าง คงเป็นอาหารหวานบ้าง ขนมหวานน่ะไม่ใช่ขนมคาว มองแล้วน่าจะเป็นพวกขนมหวานมากกว่า อืมน่าจะเป็นขนมหวานแล้วนี่มันแบบว่าเอาเป็นภูๆใส่เลยนะผัดลงไปทั้งเม็ดเลยนะเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะ อะไรร้อยตำรวจเอกเวหา ตำรวจออกระงับเหตุ ชายป่วยจิตเวชอาละวาด โดนแย่งพวงมาลัยทำรถคว่ำ ร้อยตำรวจเอกดับสลบก่อนเกษียณไม่กี่วัน น่าสงสารเนาะ ไอ้คนบ้าไม่เป็นอะไรเลยเขาแจ้งมันน่ะเขาหา พยายาม พยายามฆ่าเลยเจตนาฆ่า โดนสองข้อหาเลยประหารชีวิต อ่าวันนี้ทองเปิดตลาดร่วงหนึ่งร้อย รูปพรรณขายบาทละสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยนะร่วงไปหนึ่งร้อยบาท พักงานกู้ภัย กับย้อนสอนเจ็ดวัน ประธานมูลนิธิเพชรเกษมน้อมรับผิด เขาบอกแม่แม่รีวิเคราะห์หน่อย สมหมดวาระก็ตอนนี้ไงมันให้คนไปยื่น ยื่นหนังสือว่าสวชุดใหม่ที่จะเลือกเนี่ย ให้เป็นโมฆะ เพื่อให้พวกมันเนี่ยอยู่นานๆให้พวกมันอยู่นาน